สัญญากู้ยืมชัดเจนเรามีทำไว้กับเขา
อืม
หลักฐานว่าเราไม่เคยโอนเงินคืนเขาเลยก็มีเพราะฉะนั้นเขาก็สามารถจัดการเราได้แล้ว ถ้าเราไม่ไปก็จะเหลือ ผู้พิพากษากับธนาคารหรือไฟแนนซ์แล้วก็คุยกันจบได้เลยฮะบังคับคดี้ได้เลยเพราะว่าเนื้อหามันเบ็ดเสร็จอยู่แล้วอะเรายืมเขาจริงเราไม่จ่ายเขาจริงไอ้เคสที่เจอปัญหาว่าบัตรเครดิตไม่จ่ายแล้วลามไปถึงบ้านนะยึดบ้านขายทอดตลาดเนี่ยมักจะมาจากการที่เราไม่ไปตามนัด
โอ ฮะ อ๋อนั้นเรื่องนี้สำคัญมากมอบตัวซะดีๆ
ฮะ มอบตัวเนอะไหมฮะไปถึงยิ้มหวานเลยมาแล้วฮะอะไรอย่างเงี้ยนะ
อ่า
<laughs> ไปถึงก็จะไปที่ห้องไก่เกลี่ย
ครับ
เขาก็จะมีห้องไก่เกลี่ยให้เราได้ไปพูดคุย
อืม
แน่นอนเราเป็นผู้ผิดเต็มประตูนะฮะอ้าวคุณเคนคุณไม่จ่ายเงินแล้วอย่างนี้หลังจากนี้จะทำอะไรยังไงได้บ้างมันก็อาจจะนำไปสู่การเจรจา
ครับ ครับ
เคนอาจจะได้ส่วนลดอะไรบางบางอย่างทำให้ยอดต่ำลงเคนก็อาจจะจ่ายก้อนเดียวจบไปก็ได้
อ่า
หรือถ้าโอ้ลดอะไรต่างๆแล้วเราก็ยังไม่ไหวเขาก็อาจจะเสนอเป็นจ่ายเบื้องต้นก้อนหนึ่งและที่เหลือทยอยผ่อน
ครับ ครับ
อ่าหรือผ่อนทยอยผ่อนเป็นขั้นบันไดมันมีทางออกเยอะแยะเต็มไปหมด
คือแสดงว่าโดยหลักการเนี่ยเวลามีหมายศาลมาเนี่ยเขามาเจอกันเพื่อพูดคุยกันดีๆ
ใช่ครับ
ไกล่เกลี่ยหรือว่าบอกปัญหาของเราว่าเรามีปัญหาอะไร
ใช่ ยังคุยได้ใช้คำนี้
ยังเจรจาได้อยู่
ยังยังเจรจาได้อยู่
อ๋อ
นะครับเพราะว่าเอาตามความเป็นจริงก็คือเราก็ได้ไปพูดในมุมของเราบ้าง
ครับ อืม
ในมุมของเขาเนี่ยเขาติดตามทวงถามเราก็จะเป็นลักษณะที่ว่าเอ้ายืมไปแล้วไม่จ่ายเพราะเขาตั้งตั้งจากวิธีคิดแบบนี้ไงยืมไปแล้วแล้วก็สัญญาแล้วว่าจะคืนแล้วก็ไม่คืน
อืม
ฉันก็ต้องติดตามทวงถามเธอวันนั้นเราก็จะได้ไปคุยว่าอยากจะคืนใจแทบขาดแต่ว่าไม่มีแล้ว
ฮะ
เราก็จะได้ไปบอกไปเล่ามีหลายๆครั้งที่ พี่ได้แนะนำคนกลุ่มนี้ไปว่าเวลาไปคุยเนี่ยให้เตรียมตัวไปนิดนึง
ฮะ
บางคนเนี่ยทำตัวรายการทรัพย์สินหนี้สินทำตัวงบการเงินไปให้ดูเลย
อ๋อต้องเตรียมตัวด้วย
อ่า
ไปตัวเปล่าๆไม่ได้
อ่าเราจะได้ไปแจงไงว่าอุ้ยเราไม่ได้มีหนี้ที่นี่ที่เดียวที่เราเราไปหลบเลี่ยงเราไม่ได้ผ่อนเขาเราผิดจริงๆแต่ว่ามันมีประเด็นตรงนี้เล่าให้ฟังเพราะฉะนั้นถ้าจะไกล่เกลี่ยจะเจรจาแล้วจะให้ผมส่งเดือนละ
ครับ อ๋อ
แปดพัน เก้าพัน ผมคงจะไม่ไหว
ครับ
อ่าเพราะว่าผมยังมีหนี้อื่นๆอีกดังนั้นผมขอเท่านั้นเท่านี้ได้ไหมก็จะนำไปสู่การเจรจากันใช่ครับ
แล้วในเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกท่าทีเราเป็นไงฮะเราไปแบบกลางๆทุบโต๊ะได้ไหม
อยากให้รอมชอม
ไปถึงบอกไม่จ่าย
นะ เออไม่ได้ไม่ได้ไม่ดีแล้วเคนเคยให้เพื่อนยืมตังค์ไหม
ไม่อย่างนี้ไม่ได้ ไม่ได้ ครับ
แล้วแบบเพื่อนที่หาไม่เจอ หลังๆเราก็จะเริ่มลอมชอมกับเขาเนอะ <laughs> แหมถ้าหมื่นหนึ่งไม่มีเดือนละพันก่อนให้เพื่อนอ่ามันก็จะเป็นทางเดียวกัน
ทิ้งท้ายสักเล็กน้อยครับสำหรับคนที่ผ่อนรถไม่ไหว
ครับก็สำหรับคนที่ผ่อนรถไม่ไหวนะครับประเมินแล้วว่าโอ้อีกสามเดือนต่อจากนี้เราจะผ่อนเขาไม่ได้แน่ๆนะครับอาจจะตกงานหรือเรื่องอะไรก็ตามนะฮะถ้าคุณเคยเป็นคนผ่อนดีมาตลอดก็แนะนำว่าให้ติดต่อคืนรถซะนะครับจบกันตรงนั้นได้นะครับอย่าปล่อยให้มันลุกลามบานปลายไปนะครับเรื่องเงินมีคำคำหนึ่งที่เขาบอกก็คือบอกก่อนเรียกว่าชี้แจง บอกทีหลังเรียกว่าแก้ตัวนะครับ
ขมคายมาก